ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงาได้นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.และจังหวัดเคลื่อนที่ออกหน่วยบริการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งค่ะ นางสาวนิรชาบัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เปิดหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ออกให้บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดารและห่างไกล ณ โรงเรียนคลองเคียน ราชรัฐราชรังสรรค์ หมู่ที่ 1 ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง มีประชาชนชาวตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง เดินทางเข้ามารับบริการเป็นจำนวนมากพร้อมกันนี้ยังได้มอบทุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 5 ทุน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา มอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 20 ราย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา มอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส มอบถุงยางชีพแก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้จำนวน 70 รายด้านหน่วยแพทย์พอ.สว.ได้ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนหน่วยงานอื่นๆได้ออกบูธบริการตอบปัญหา ให้ความรู้คำปรึกษาแก่ผู้เข้าเยี่ยมชม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงายังรับฟังปัญหาจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เพื่อรับทราบความต้องการและพิจารณาเรื่องที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการอาทิการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐการแก้ไขปัญหาเอกสารสิทธิ์ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ป้ายจราจรตลอดสายโดยเฉพาะจุดอันตรายปัญหาถนนชำรุดเนื่องจากน้ำกัดเซาะการขุดลอกคลองหมู่ที่ 1 บ้านคลองเคียนรวมถึงการสร้างท่อลอดเหลี่ยมสายหล่อยูงคลองเคียนพื้นที่หมู่ 6 บ้านคลองสายเป็นต้นทางนี้ได้เข้าเยี่ยมนมัสการพระครูวรดิตธรรมการเจ้าอาวาสวัดติดตะขอไปครับเจ้าอาวาสวัด ติดตถาพบปะอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านคลองเคียนเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้าน2รายได้มอบยาชุดพระราชทานถุงยังชีพมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัวด้วยครับ